สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายโฮมก็มาอีกแล้วนะจ้า มื้อนี้สิพามาชมบรรยากาศคือเก่าล่ะค่ะ มาเบิ่งหนานหญ้าเด้อค่ะ ผู้ใดเคยเห็นเพิ่นปลูกบ่ค่ะนี่ค่ะ อันนี้เป็นหญ้าไหลหรือหญ้ากกนะค่ะ ว่าไงค่ะ งามงามค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ข้างนายายโฮมแล้วจ้า พามาชมบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาอีกแล้ว อันนี้มีสะดุ้งนะคะ <laughs> สะดุ้งใหญ่อีกแล้ว เฮ้ย อันนี้เป็นคลอง คลองหัวนายายโฮมแล้วจ้า ยายโฮมก็อยากได้คือกัน แต่ว่าบ่ทันได้เฮ็ดเด้อค่ะ อันนี้เป็นคลองหัวนายายโฮมแล้วจ้า ค่ะ นี่เป็นตามีปลาแท้ <laughs> บ่มี แบบบ่มีคนถือกล้องให้ เขาสิยกให้เบิ่ง บ่มีคนถือกล้องให้เด้อค่ะ นี่ค่ะ เออ ค่ะ อันนี้เป็นฝาย เป็นฝายน้ำล้นสมัยเก่าเด้อค่ะ นั่นน่ะค่ะ เห็นหัวฝายบ่ค่ะ แต่ว่าเป็นสมัยเก่าแต่ตอนพุ้นล่ะค่ะ ประมาณ 50-60 ปีแล้วค่ะ เพราะว่าตอนนั้นยายโฮมยังบ่ทันได้เกิดเลยค่ะ มันเป็นฝายเก่าแล้วค่ะ นี่ค่ะ ฝายโบราณนะคะ ฝายน้ำล้นโบราณนะจ้า แต่ว่าตอนนี้มันก็ดินถมหมดแล้วค่ะ แต่ว่ายามน้ำขึ้นมามันก็สิมาเลยค่ะ นี่ค่ะ อยากเห็นตอนน้ำหลายนะคะ เพิ่นสิมาตึกนี่นะคะ <laughs> เอา คือดีแท้ค่ะ ยามปลาลงนะคะ นี่ค่ะ ปลามันก็จะขึ้นมาจากพุ้นละค่ะ พุ้นนะ อันนี้หญ้ากกหญ้าไหลนะคะ นี่ค่ะ บ้านยายโฮมก็สิเป็นประมาณนี้นะคะ มื้อคืนนี่ฝนตกรินยังบ่ทันได้เซาอยู่เลยค่ะ ว่าสิว่าบ่ทันจบ <laughs> เว้าหลงหน้าลง นี่ค่ะ ว้าย บรรยากาศดีคักค่ะนะคะ ยายโฮมว่าสิมาหาเก็บผักบุ้งนะจ้า นี่ค่ะ เก็บผักบุ้งไปลวกนะคะ แต่ก็เลยถ่ายคลิปให้พี่น้องเฮาเบิ่งก่อน ช่วงนี้ก็พักผ่อนเต็มที่เด้อค่ะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ ยายโฮมเอ้ย ก็อยากไปคือเก่าล่ะค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะเด้อ ไปนำหมู่ได้เด้อค่ะ พุ้นล่ะค่ะ ฝนมาอีกแล้วค่ะ พุ้นน่ะ มืดฟ้ามืดดินมาอีกแล้วค่ะ เมื่อคืนตกจนแจ้งแล้วค่ะ แฮงค่ะ ค่ะ ลมก็แฮง ยายโฮมเข้าบ่อนนอนตะเว็นเลยค่ะ <laughs> ย้านฟ้าฮ้อง คิดถึงสุผู้สุคนนะจ้าเด้อแฟนคลับ FC พระเอกนางเอกทั้งหลายนะจ้า แฟนคลับลูกมะนาวแฟนคลับลูกฮักแพงนะจ้าเด้อแฟนคลับลูกอุ๋งอิ๋งนะค่ะเด้อ แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงสุผู้สุคนนะจ้าเด้อ จะถิ่นจะป๋าจะห้องแยกก่อนนะจ้า <laughs> ติดตามให้แน่ค่ะ นี่แหละค่ะบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา นี่ใครมีสะดุ้งค่ะเลิศเลิศค่ะ มันเหมาะสำหรับคนที่ว่าคนมักแบบ อยู่เงียบๆไหมค่ะแบบพักผ่อนจิตใจอย่างแบบพักผ่อนอยู่กับธรรมชาติอ่ะสะดุ้งน้อยก็มีนะค่ะมันค่ะ อันนี้น้อยนี่ก็มีค่ะว่ายายโฮมอยากยกให้เบิ่งนะค่ะ แต่บ่มีน่าสิมีคนถือกล้องให้ยายโฮมนะคะ มันมีปลาบ่เด้ยายโฮมสิยกให้เบิ่งนะคะ มันมีปลาบ่ค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวนะค่ะ ยายโฮมสิยกให้เบิ่งนะคะ <laughs> อุ้ยมันมีปลาตองน้อยนะค่ะ บ่มีค่ะปลาขาวน้อย นี่ค่ะปลายามปลาลงมันสิลงมานี่หลายเด้อจ้านี่ค่ะ <laughs> มีสองโต <laughs> มื้อนี้ยายโฮมสิมาเก็บผักบุ้งแล้วค่ะแต่ว่าถ่ายคลิปให้พี่น้องเราเบิ่งก่อน นี่ค่ะผักบุ้งตามคลองหลายๆเด้อจ้านี่ค่ะ กางร่มมาเด้อจ้าฝนตก <laughs> วิวสวยมากค่ะ ตอนนี้ปลายังบ่ทันได้ลงค่ะปลาลงนี่หลายเด้อจ้ะนี่ นี่ค่ะมันเป็นมัน ฝายน้ำล้นสมัยเก่าไหมค่ะนี่ค่ะ มันจะเป็นตอสมัยเก่าอยู่นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้หลายสิบปีแล้วนะค่ะประมาณ50-60 ปีแล้วค่ะ เจ้าห้องเกิดมาเจ้าห้องก็เห็นเลยค่ะ วันนี้เจ้าห้องจะมาเก็บผักบุ้งไปลวกนะคะ นี่ค่ะผักบุ้ง แต่ว่ายายโฮมบ่กล้าลงเลยค่ะย้านน้ำลึกค่ะเพราะว่า ยายโฮมย้านน้ำลึกค่ะ ลอยน้ำเป็นอยู่ค่ะแต่ว่าบ่อยากลงค่ะ เพราะมันอันตราย วิวสวยๆอีกแล้วค่ะ ทุ่งไร่ทุ่งนาเด้อค่ะนี่ค่ะ พุ่นฟ้ามืดฟ้ามาอีกแล้วค่ะ เมื่อคืนก็นอนฟังหมอลำเพิ่นซ้อมนะคะ <laughs> บ้านเจ้โฮมอยู่ใกล้ๆ อันหมอลำเสียงวิหคเด้อค่ะ ได้ยินเสียงเพิ่นซ้อมเมื่อคืนนี้อยู่ค่ะ เฮาก็นอนฟังเพิ่นค่ะ <laughs> เสียงดนตรีตึมๆ อยู่เลยค่ะ บ่ไกลจากบ้านหมอลำเสียงวิหคเท่าใดเด้อค่ะ นอนฟังเสียงเพิ่นซ้อมอยู่ค่ะ นี่ค่ะ ผักบุ้งมันค่ะ ผักบุ้งงามๆ ค่ะ เฮาต้องเก็บนำป่าแบบนี้ค่ะ เบิ่งผักบุ้งเด้อค่ะ ผักบุ้งนะคะ เฮาสิบ่เอายอด เอาอันนี้เป็นเพิ่นนั่น โต่งสมัยเก่าเด้อค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ นี่ค่ะ มันบ่ไกลจากนาเจ้โฮมเลยค่ะ นี่ค่ะ วันนี้จะมาเก็บผักบุ้งนะคะ อันนี้เพิ่นก็สิดำเอาแล้วค่ะ เพิ่นเพิ่ง โอ้ย เพิ่นเพิ่งหว่านค่ะ โทษนี่เพิ่งหว่าน เอา ขอบคุณมากมายนะจ้า ฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ คลิปหน้าพ้อกัน เบิ่งหนานหญ้าเพิ่นนะคะ เพิ่นเอิ้นหญ้าเนาะบ้านนี้ค่ะ พุ้นละหลายหลายค่ะ กก เป็นกก เพิ่นเอิ้นกก เสียกกอีหยังสิแม่ เพิ่นเอาเสียไปทอนะคะ เออ วิวสวยมากค่ะ ต้นตาลต้นเดียวนะคะ แล้วก็มีเถียงนาน้อยค่ะ <laughs> เอา ขอบคุณมากมายนะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ ร่ำรวยร่ำรวยสุผู้สุคนนะจ้าเด้อ